เราดีกว่าเนาะเล็กน้อยขอทำหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เออ
เอาเรื่องเรื่องสำคัญ
ความสัมพันธ์ความความสัมพันธ์กับพี่พิชญ์หลายคนยังไม่ได้อัปเดตกันตอนนี้เป็น
ก็จริงๆรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องอัปเดตอะไรเท่าไหร่นะคะ
เออ
คือบางทีการที่เวลาที่เรา คบใครเนาะมันก็จะมีเวอร์ชันที่เอ้ยเราอยากจะแบบเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง
จ้ะ
private เนาะเออ
ก็คือไม่อยากไม่อยาก
ไม่อยากให้เจาะจงเออไม่อยากให้เจาะลึกเข้าไปถึงรายละเอียดใช่ไหมสำหรับความสัมพันธ์ตอนนี้
ใช่ค่ะคือรู้สึกว่ามัน เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะใช่
แล้วหนูตกใจไหมว่าอยู่ๆก็
โดนโยงโดนอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นข่าวโยงไปกับพี่ พี่โพกอะไรเงี้ย
อืมอันนั้นน่าสุดยอดเลยเพราะว่า
เออเอองงงงไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เออ
ส่วนตัวคือคือเจอกันก็คือตามแก๊งอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้มีความแบบว่าสนิทกันหรือว่าอะไร
ไม่รู้จักเลย ก็คือส่วนตัวคือเราไปกับหุ้นส่วนเฉยๆแล้วก็เป็นแบบกลุ่มเพื่อนของเพื่อนก็ไปกับพี่วุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แค่บังเอิญเจอแต่ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยเพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใช่ค่ะ
ไม่ได้มีไม่ได้สนิทกัน
จังหวะแรกที่เห็นข่าวรู้สึกเป็นเป็นงง
ก็เลยงง ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็แอบโยงมั่วไปนิดนึงค่ะ
บางคนก็จับผิดด้วยมุมภาพบางทีด้วยอะไรแคปชั่นต่างๆอะไรคนก็เลยโยงไปหมด
อืมจริงๆมันไม่มีมุมภาพอะไรเลยนะคะคือถ้าเกิดมองโดยรวมมันก็ไม่ได้มีมุมภาพอะไรเลยก็
อืม
เรา
รู้สึกว่า จริงๆงานนี้ ก็แอบรู้สึกนิดนึงที่เราไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยแต่อยู่ดีๆเอาเราไปโยงกับ
เออ
อ่ะ
ผู้ชายคนอื่นเรารู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติทั้งเราแล้วก็ไม่ให้เกียรติทั้งคนนั้นแล้วก็คนของเราหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ถูกถูกถามเยอะไหมคะมารีว่าเอ้ยเป็นมายังไงอะไรเงี้ย ผลได้รับผลกระทบคือถูกถาม
ก็ ไม่นะคะจริงส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแบบสนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งมาแบบอุ๊ยเขียนอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาก็รู้กันหมดอยู่แล้ว
อย่างที่บอกว่าไม่พอใจนี่คือจะมีดำเนินการอะไรไหมคะลูกแบบ
ก็ไม่ค่ะแต่ก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเนาะบางทีเราก็ควรจะต้องให้เกียรติ ศิลปินด้วยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการทำงานร่วมกันเนาะ
เราเราเจอเรื่องกวนใจมาบ่อยเหมือนกันเนาะสำหรับสำหรับมารีอ่ะเราไม่เราไม่เคยคิดว่าแบบเอ้ยจัดจัดซะหน่อยไหม
ก็ คือเป็นเรื่องปกติ
เออเออ
ที่เจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็จะชินไหมก็ก็ชินจะ ignore ไหมก็ไหมก็ก็ชินจะ ignore ไหมก็ ignore แต่ก็บางทีมันก็ทำให้เวลาที่เราแบบเราอยู่นิ่งๆเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบวู่วามนี่เราไม่ได้แบบไปสร้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออบางทีมันก็เกินไป
จ้ะทางที่ผู้ชายเขามีพยายามติดต่อมาแบบขอโทษอะไรเงี้ยไหมแบบที่แบบต้องมีชื่อมากระทบอะไร
ไม่ค่ะไม่คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องแบบใหญ่ขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีแบบเราทำงานร่วมกับนักข่าวเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีเขียนอะไรอะมันต้องมีมูลนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
เขียนเขียนไปตามแบบอยากที่จะโยงก็โยงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างไฮโซโพกเขาออกมาให้สัมภาษณ์เราได้อ่านได้ฟัง
ไม่ได้อ่านเลยค่ะไม่ได้ติดตามเลย
เรื่องความรักตอนนี้ก็คือ ปิดไหมคะ <laughs> เรื่องความรักตอนนี้ปิดไหมคะหรือว่ายังไง
ค่ะ ก็ปกติค่ะปกติไม่ใช่คนไม่ใช่คนปิดไม่ใช่คนเปิดแต่แค่รู้สึกว่า เรา บางทีเวลาเราใช้ชีวิตแบบส่วนตัวมันก็มีความสุขอีกแบบ
ตอนนี้ก็สบายใจกับชีวิตตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
จ้ะโอเคไหม
ถือถือว่าโสดไหม
หึ
ถือว่าโสดไหมตอนนี้
ทำไมต้องจี้อ่ะถือว่าตอนนี้สบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ใช้ชีวิตแบบแบ่ง part งาน part ส่วนตัวชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามัน healthy สำหรับตัวเรา ก็เลยขอเลือกที่จะดูแลตัวเองใน way นี้ดีกว่า
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
คำตอบที่สวยปัง
อ้าวถามแค่นี้เหรอ
แค่นี้รู้เรื่องแล้ว
โอ้ย ก็นึกว่ามากันเยอะแยะ
อ่าอ่ามารีมารีต้องพี่ก่อนลูกขอรูปหนึ่งลูกอ่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
หนึ่งสอง
พี่มารีนะคะกล้องนี้นะคะ
ดี
กล้องนี้นะคะ เออเลิศค่ะ
เปลี่ยนต้อง
มาลี
ดีโอ
ดีอยู่เท่ากับแบบ
เปลี่ยน ตานี้หรอ
ผู้ชายออกมาผู้ชาย
มารีมารีกล้องนี้หน่อย
ใช่แล้วนอนตลอด
กล้องนี้อีกรูปหนึ่ง
มารีเมื่อกี้พี่ออฟไม่ได้แหละ
มารีมากล้องนี้
แป๊บนึงอ่ะอ่ะ
กล้องนี้
ยังไปถ่ายไม่ได้เลย
มึงแป๊บนึงอ่ะอ่ะพี่ออฟต่ออ่ะมึงก่อนเร็วเสร็จแล้วเอามามามารีมารีก็พี่ออฟนี่หนึ่งสอง
อ่ะพี่ออฟโลกเออมาลีลูก
โอเคเลิศค่ะ